ท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง jumpolเกษตรยุคใหม่ครับคลิปที่ 28 ครับ นำพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูก ผักกาดขาวและกระหล่ำดอกครับ ท่านผู้ชมก็เคยทานอยู่แล้วครับ นะครับผักกาดขาวนี้ จำหน่ายทั่วไปขายดีครับที่ตลาด ที่ห้างก็มีครับ กรอบ อร่อยครับ มีวิตามิน ธาตุอาหาร ของคนเรามากมายครับ ต้องทำแปลงผักนะท่านผู้ชมครับต้องทำเป็นแปลงครับ พลิก พื้นหน้าดินดินข้างบนลงข้างล่างข้างล่างขึ้นข้างบนให้เป็นดินร่วนซุยเพื่อให้ออกซิเจน จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนและข้างบนลงไปข้างล่าง แล้วก็จะได้ธาตุอาหารของ ไนโตรเจน ซึมซับเข้าไปที่ รากของพืชได้อย่างง่ายครับ พิกัดครับบ้านแก้งสนามนาง ตำบลโนนสำราญ อำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พา ท่านผู้ชมครับ ครับ ผักกาดขาว เป็นที่นิยมของตลาดแล้วก็ คนทั่วไปท่านผู้ชมก็เคยทานอยู่นะครับเพราะว่า กระหล่ำขาวนี้ ทานง่ายครับกรอบ แล้วก็ ให้วิตามิน บำรุงร่างกายอย่างดีครับ ท่านก็ คงจะเคยทานแล้วก็ รสชาติ ทำให้ร่างกายสดชื่น ร่างกายแข็งแรงครับทานผักกาดขาวแล้วก็ฤดู หนาวอย่างนี้นี่ ปลูกง่ายครับเพราะว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันครับ ทุกอย่างครับพืชผักทุกชนิดถ้าเป็นฤดูหนาว3 วัน 4 วันรดครั้งหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่า อากาศก็เย็นอย่างนี้ หน้าดินอาจจะแห้งครับแต่ พื้นข้างล่างใต้ดินไปเนี่ย ชุ่มชื้นอยู่แล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องพลิกพื้นก่อนท่านผู้ชมครับ พลิกพื้นก็คือ ปรับสภาพดิน เอาดินข้างบนลงข้างล่างข้างล่าง ขึ้นข้างบนนะครับ ปรับนี้ เพื่อให้ ดินมัน ร่วนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าเรา ไม่ทำให้มันดินร่วนนี่ เขาจะแทง รากยากครับนะครับเราต้องทำให้เขา เพื่อทำให้ เขา จะได้ แทงรากได้ง่ายครับ ไกลเกลี่ยให้ ดินมันเป็น ดินร่วนซุยก็คือ ใหญ่ๆแล้วก็ทุบเลยท่านผู้ชมครับ ก็ทุบนะครับ มีเศษหญ้าเศษอะไรต้องออกนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเวลา งอกขึ้นมาเนี่ย หญ้าเขาก็จะ งอกด้วยก็จะทำให้ มาแย่งอาหารแล้วก็ เวลา ประกาศขึ้นพืชผักขึ้นเนี่ย เราจะ ถอนยากครับเราต้อง ช่วงนี้ลอง เก็บพวก หญ้า วัชพืชออกนะครับ ทำให้เป็นแปลงร่อง ไม่ต้องไหลไปที่อื่น มันจะเกิดความชุ่มชื้น ที่แปลงครับท่านผู้ชม ไกลเกลี่ยให้มัน จะให้ดิน เป็นก้อนใหญ่ครับเพราะว่า เขาจะแทงรากได้ยาก ต้องให้เป็น ดินร่วนซุยท่านผู้ชมครับ ไกลเกลี่ยให้มัน เสมอ ที่สองก็ เอาใส่ปุ๋ย โรยปุ๋ยคอกท่านผู้ชมครับ ปุ๋ยคอกนี่ก็ทำให้ เกิด ไนโตรเจนครับไนโตรเจนก็คือทำให้ พืชพันธุ์ต้นครับเดินงอกงามได้ดีครับ ไนโตรเจนนี่ก็จะส่วนมากก็จะมีที่ หญ้านะครับหญ้าเปียกหญ้าแห้ง ใบไม้สดใบไม้แห้งแล้วก็น้ำครับน้ำนี่ก็มีไนโตรเจนสูง ทำให้พืช เจริญงอกงามดีครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่3ก็ หว่านเลยครับท่านผู้ชมครับ โรย ผักกาดขาวได้เลยครับ ก็ โรยให้ทั่วท่านผู้ชม จะเป็นเมล็ดนี่ ความงอกของเขานี่ก็ประมาณ 70% ครับท่านผู้ชมแล้วก็โรยเยอะๆหน่อยไม่เหมือนกับที่เป็น หัวเป็น ราก เป็นหน่อนะ แทบจะ 100% ครับเช่น เผือกมัน หน่อของ หอมกล้วย สับปะรดพวกนี้ เปอร์เซ็นต์งอก 100% เลยครับแต่ถ้าเป็นเม็ดนี้ ประมาณ 70% ครับเราก็ โรยให้ทั่วๆเยอะๆเลยท่านผู้ชม ขั้นตอนที่ 30% ครับท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปก็รดน้ำครับท่านผู้ชมครับ พืชผักทุกชนิดท่านผู้ชมเมื่อ เราปลูกเรา เพาะแล้วเนี่ยรดน้ำได้เลยครับ เพราะว่า จะได้มีความชุ่มชื้นแล้วก็พร้อมที่จะงอกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ปกติก็ไม่เกิน1 อาทิตย์ก็จะงอกครับ อย่าง ข้าวโพดที่ผมปลูกไว้ก็4 วันก็งอกแล้วครับ เพราะว่านั้นเม็ดใหญ่ครับท่านผู้ชมข้าวโพดเขาเม็ดใหญ่นี่ อะไรก็ช่างครับที่เป็นเม็ดใหญ่เลยว่าหัวใหญ่นี่โอกาสที่จะงอกเร็วกว่า เม็ดเล็กผลเล็กนะครับเพราะว่าเขา งามดีเพราะว่าเขาเม็ดใหญ่ เมล็ดใหญ่ ต่อต้าน สภาพดินอากาศเขาจะดีกว่าครับ บางอย่างก็อาจจะนานหน่อยท่านผู้ชมสัก2 อาทิตย์ก็มีแต่เราก็ต้อง อย่าไปใจร้อนนะครับ เราต้องดูพันธุ์เขาด้วยครับ เพราะอาจจะพันธุ์ ไม่แก่นะครับ แต่งอกแน่นอนครับแต่ว่าบางครั้ง ก็อาจจะนานหน่อย แต่ผักกาดพวกนี้ไม่ยากครับ ไม่เกินอาทิตย์ก็จะเห็นผลแล้วครับ เราก็ลดให้ เป็นทั่วหน่อยครับ ต่อไปก็คุมหญ้าหน่อยท่านผู้ชม คุมหญ้ามีเศษ หญ้าแห้ง หญ้าเปลือกหรือฟางก็ได้ท่านผู้ชมผมเห็นฟางก็ คุมไว้ คุมเพื่ออะไรเพราะว่า เมื่อเขา งอก ขึ้นมางอกหน่อแทงหน่อขึ้นมาปั๊บเนี่ย เขาจะได้ไม่ต้องถูกแสงแดดมากครับ บังแดดให้เขาด้วยเพราะว่าเขายังอ่อนยังอ่อนเราต้องคุมแดดให้เขาหน่อยครับ ท่านผู้ชมมี หญ้าแห้งหญ้าเปียกก็ได้นะครับนี่ ชั้นหนึ่งก็ได้ครับหญ้าเปียกหญ้าแห้ง หนาๆหมดก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เมื่อเขาแทงหน่อขึ้นมาเนี่ย ก็จะแทงขึ้นมาเองครับ คือผักทุกชนิดเขาไม่มีปัญหาครับเวลาเขา แทงหน่อเขาก็ แทงหน่อขึ้นมาเลย เขาก็มีความ ท่านผู้ชมผมรีวิวผู้ปลูกสับปะรดก็ ถ้าใบเขียวไม่ถึงขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยปลูกประมาณ7 วันแล้วครับ ที่ผมแยกหน่อไปปลูกถั่วอันนี้ก็ขึ้นแล้วท่านผู้ชมครับ ที่แล้วผม นี่ฮะ ถ้าเราทำถูกวิธีก็ ขึ้นแน่นอนครับท่านผู้ชม ข้าวโพดก็ขึ้นหมดแล้วท่านผู้ชมนี่มันนี่ประมาณ6 วันแล้วครับเนี่ย ขึ้นหมด ทุกหลุมแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมใกล้ๆกัน ข้าวโพดนี้เม็ดใหญ่ท่านผู้ชม เม็ดใหญ่ บางทีเขาล้มนี่เราต้องเอาไม้ปักนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาจะได้เลื้อยมากับไม้ เหยียบแล้วก็ใช้ไม้ปักมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมครับให้เขา เลื้อยมาตามไม้นะครับท่านผู้ชม เวลาผมก็ขึ้นเยอะนะท่านผู้ชมนี่นะดู ท่านผู้ชมนะฮะนี่ดอก นะฮะ เขาจะออกมาตาม ก้านของใบครับ นี่โน้มกิ่ง ใช้ไม้ปัก มัดไว้กับ ไม้นะครับก็ จะขึ้นดอกชมครับ หน่วยเล็กขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ก็ มีผลมี ตลอดปีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ไปลองมาทำดูนะครับมี มากไม่น้อยก็เศษไม้เศษหญ้าท่านผู้ชมอย่าไปทิ้งนะครับเนี่ยอันนี้เป็นปุ๋ยให้อย่างดีท่านผู้ชมเนี่ย อย่าไปทิ้งนะครับพวกเศษไม้เศษหญ้านี่ก็เป็นปุ๋ยครับเขาก็จะ อ่านมากครับ ที่ผมโน้มกิ่งกันท่านผู้ชมครับนี่ฮะมะม่วง โน้มกิ่ง ไม้ปัก มัดไว้กับไม้นะครับ รูด ก้านของกิ่ง แล้วก็ ยอดก็จะต่อไปก็จะเป็นหน่วยแล้วครับเนี่ย รีวิว เนี่ยท่านผู้ชมครับนี่ฮะเล็กๆครับท่านผู้ชมดูสิ ต้นเล็กๆ ก็มี ดอกแล้ว ดอกนี้เราก็ช่วงนี้ก็ต้อง รดน้ำหน่อยท่านผู้ชมเพราะว่า ดอกเขาจะได้เจริญงอกงามแล้วก็จะได้เป็นหน่วยต่อไปครับ ท่านผู้ชมก็ได้ดูวิธีการ ปลูก ผักกาดขาวและกระหล่ำเรียบร้อยแล้วนะครับต้องทำแปลงนะครับท่านผู้ชมครับ พลิกฟื้นหน้าดินดินข้างบนลงข้างล่างข้างล่างขึ้นข้างบนเพื่อให้ออกซิเจน จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนและข้างบน ลงไปข้างล่างง่ายครับ เป็นดินร่วนซุย ธาตุอาหาร ไนโตรเจน น้ำแล้วก็ปุ๋ยคอกจะได้ลงไป ที่รากของพืชได้ง่ายครับ ท่านผู้ชมก็สามารถปลูกได้นะครับ ใช้ กะละมัง ล้อยางรถ ของเหลือใช้ ใส่ดินที่บ้านท่านผู้ชมแล้วก็มีปุ๋ยคอกหน่อยครับหรือไม่เช่นนั้นก็ไปซื้อ ดินปลูกนะครับ ที่ ร้านเกษตรพืชผลหรือ ตามถนนครับ ขายพันไม้ พันผลไม้ครับ ถุงละ10 บาทครับ ดินปลูกแล้วก็มะพร้าว ขุยมะพร้าวนี่ ถุงละ10 บาทครับไม่แพงครับ แต่คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมคนใกล้ชิดคนติดตาม เพื่อนสนิทมิตรสหาย ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้จัดทำใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ